สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผมพ่อเรืองครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
มาหากินข้าวสวยไก่ทำมือนี่ <laughs>
<laughs> มาแต่หน้า
อยู่อันแต่เจ้าของมันเซ็ง
มา
แมนบ่บ่มีผู้หนึ่งเขาสู้กินบ่
เขาเต็มหัวดอยู่แต่ไปเบื้องหน้าเจเขาจ้างเขาร่วมหัวให้
บ่ จะไปจ้างเขาล้อมหัวหน้าให้
แม่หน้าห้องพังน้ำ
โอ้ยหน้าผมก็ว่าสิล้อมมือกันดิ
เออสม
จ่าอยู่นี่จะโดนแล้ว มาล้อมให้น้ำเนี่ย
ร่วมให้ก็บ่ยากจะมีเงิน
<laughs>
<laughs> ก็เลยมาแวะหนี
ครับมาพอกันพอดีเนาะ
มาพ้อกันพอดี
มาพอกันพอดีเลย
บุญวาสนาพบกันตัว
ครับ แต่ว่ากะ ประจวบเหมาะ เพราะว่า เมื่อคืนนี่ แว่วๆแล้วว่า พอเรื่องฝันดีครับ
แอน
ก่อนหน้านั้นยามาสองรอบแล้วนี่ครับพอเรื่องเนาะ
สองรอบ
มาสองรอบ แต่ว่า เอา รอบแรกเอา ผัดหมี่มาให้กินซะก่อน
แมน
รอบที่สอง
ตำหุ่ง
เอาตำบักหุ่งมาให้กินเอาส้มตำมาให้กิน
อืม อ๋อ
แล้วก็ปูสังขั้วมาว่าจังไดกับพอเรื่อง
บ่ให้บอกเลขจังซี่ล่ะ อย่าพาบอกเลขไปจังซี่
ยัง บ่ต้องปล่อยยังบ่ทันยังบ่ทันอย่าเพิ่งปล่อย
อ่า
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งปล่อย
อย่าเพิ่งให้ไปจังซี่ล่ะ
มาสิประมาณว่าให้รอปูสะก่อน
แม่น
นะครับ ปูอาจสิกำลังนั่งพิจารณาอยู่จังไดกับบ่จัก
แม่น
นะครับ แต่ว่าพูดถึงกะ ก่อนหน้านี้ที่ลงไปตอน คลิปที่แล้วครับ พอเรื่องมีตัวเลขให้แล้วละ แต่ว่า เป็นตัวเลขที่แปลจากความฝัน นะครับ แปลจากความฝันแล้วกะเลขสูตรเนาะพอเรื่องเนาะ
อ่า แต่กับฟัดแปลกนี่สองขึ้นเลี่ยนกันมัน
ครับ เอ้าฝันสอนขึ้นสอนเลยบ่
แม่นมือขึ้นก้อนกับมือขึ้นนี่มือขึ้น
โอ้แสดงว่ามือนั่นที่ผมเข้าไป หาพอเรื่อง
เออ อืม
ตกมือแรกมาฝันเลย
ฝัน
บานี่มามือขึ้นอีกฝันอีก
ฝันอีก
เอาฝันมือขึ้นก่อน
มือขึ้นก้อนบอก
ครับผม
มือขึ้นก้อนนี่ฝันว่าเขามาล้างปราสาท
มาล้างป่าช้า
แม่น
ที่เขามาขุดกระดูกค้นขึ้นมากองกองกองนั่นบ่ครับ
แม่นกระดูกคน แม่น กระดูก แต่อยู่ไต้หวันผุนนี่
เอ้า แต่มันก็มีป่าช้าทีเดียวนี้
มีคือกัน เขาแห้งกันห่วงซุยเขาแห้งเฮ็ดดีกว่าบ้านเฮา
เขาเอิ้นสุสาน
สุสานห่วงซุยน่ะ
อ๋อสุสาน
อืม
ครับไต้หวันนี่เพิ่น ทั้งเชื้อสายทั้งจีนเนาะนั่นบ่เป็นเกาะไต้หวันเป็นขึ้นกับจีนแม่นบ่
แม่น แม่น
เกาะไต้หวันเกาะฮ่องกงอุ้ยประเทศไต้หวัน
คือกันเหมือนเจ๊กเจ๊กอันเดียวกัน
ประเทศไต้หวันประเทศไต้หวัน
ไต้หวันก็แยกออกมาจากจีนใหญ่น่ะ
อ๋อไต้หวันแยกออกมาต่างหาก
นะแยกออกมาจากจีนใหญ่ฮ่องกงนี่อันเดียวกัน
แยกออกมาต่างหาก แต่ว่าใกล้ๆกันกับจีนเนาะ
แม่น
เขาก็มีสุสานมีฮวงจุ้ยมี
แม่นนี่คือกันหมด บัดนี้ฝั
ครับ
นไป เขามาล้างปราสาท
ครับ
มาเอากระดูกคนที่ตายไปเขาว่าโอ้คนไทยกับผู้ผัวเมียก็หลายตัวเนาะ ผัวเมียก็ตายนำกันหลายอยู่ไต้หวัน เขาว่า
เขาคุยกัน
เขาสิเอาเรียกเอาแตะกระดูก ซุ่มตายไปแล้วเอากระดูกเขาสิไปเฮ็ดบุญ
ครับ
บัดนี้ไปเพราะเรื่องกับ ไปเห็นเขากำลังล่างอยู่ เขาว่าเอาเจ้าก็ตายเอาตัวว่าท่าน
อ้าย
เขาว่าน่ะ
ยังสั่นเนาะ
เจ้าก็ตายแล้วว่าท่าน กระดูกเจ้าอยู่ไสพุ่นแล้วอยู่ศาลมันศาลต่อหออยู่เป่าลงมาเบิ่งดูท่าน ก็เลยจมศาลลงไปเขาเบิ่ง เขาว่าเอามันเป็นเท่าแล้วเจ้าไปได้ดีแล้วบ่มีปัญหาเจ้าว่าท่าน
โอ้
เอาแต่ซุ่มเป็นกระดูก
ครับ
ที่มาเฮ็ดบุญให้
ซุ่มเป็นเท่าแล้วบ่เอา
ซุ่มเป็นเท่าเราบ่เอาเพราะว่ามัน ไปได้ดีแล้วเขาวางที่น่ะ
ถ้าเป็นเท่าหันไปได้ดีแล้วถ้าพวกที่ยังเป็นกระดูกอยู่แสดงว่า
เป็นกระดูกเขาสิเฮ็ด
ยังบ่ทันไปได้ดี
เขาสิเฮ็ดให้
ครับ
บัดนี้ไปพัน ไปเบิ่งศาลมาพันเขาว่าเจ้าอยู่กับยายนี่เด้อพันไปเป็นยายตุ้ยบัด ยายตุ้ยบ้านหนองปอม อยู่นำกันตายนำกัน
ตายนำกัน
อยู่นำกัน บาดไปเปิดขึ้นมาพันเป็นแม่เล่าดิบัดนี้ แต่เลขเขาเขียนให้จำอะไรยักตัว
แน่ แน่
เขียนใส่ขี้เถ้าเลย
โอ้ยเนาะ
กลับขึ้นไปฝันอีก
เขียนใส่ขี้เถ้าเลยเขียนเป็นตัวเลขให้
กลับขึ้นไปฝันใหม่
แต่จำมันได้แต่จำได้คือยายตุ้ย
โอ้ย
กับพ่อเรื่องเกิดพ.ศ.เดียวกัน
นั่นนั่นนั่น
เกิด05คือกัน
นั่น โอ้ เกิดพ.ศ.เดียวกันเลย
แม่น
เจ้าอยู่นำกันกับยายนี่เด้อ
แม่น ให้ตีเอารถเอา
เกิด05คือกันแต่ว่าในฝันนี่ตอนไปคือยังเจ้าของเป็นวิญญาณไปสมบ่ครับหรือจังไดครับ
เป็นคือตัวนี่แหละย่างไปเบิ้งเขา
บ่ แต่ว่าเขาคงชี้บอกว่าเจ้าตายแล้ว
แม่น
พุ่นอันศาลเจ้าอยู่พุ่น
ว่าแม่นเจ้าตายแล้วกระดูกเจ้าอยู่ใสเขาว่า
กระดูกเจ้าโอ้กระดูกเจ้าอยู่ไส
เอาอยู่ศาลเนี่ยท่าน
ครับ
ไปจมลงมาเบิ้งมาท่าน จมศาลลงมาเบิ้งเอามันเป็นเท่าแล้ว
ครับ
มูเจ้าไปได้ดีแล้วบ่ต้องอันเฮ็ด
ครับ
แต่ซุ่มเป็นกระดูกเขาว่า
ครับ
ไปเปิดขึ้นพันเป็นแม่ยายตุ้ยกับอยู่นำกันบัดเล่าตายไปคือกันยายน่ะ
ยายตุ้ยก็เกิดพ.ศ.เดียวกับพ่อเรื่องเกิดพ.ศ.
แม่น
05คือกัน
แม่น
โอ้
บัดนี้แม่เล่าไป อันนี้ของยายนี่ตัวมันเขาไปเขียนอันอายุเล่า
ครับ
แต่จำมันได้ แต่เขาเขียนใส่ขี้เถ้าให้เลย
ครับ <laughs> โอ้ยเนาะโตเขาเขียนน่ะตัวเลขที่เขาเขียนให้ประจำบ่ได้ซะเนาะ
จำมันได้
แต่ว่าที่แน่ๆคือ
วัด
พอเรื่องกับยายตุ้ยที่เขาบอกว่าให้ไปอยู่น้ำกันนี่ไปได้ดีแล้วล่ะนี่คือ
อ่า
เกิดพศเดียวกันคือ
แม่น
2505
แม่น
โอ้เอานี่คือฝันเมื่อคืนก่อน
อืม
บัดนี้เมื่อคืนนี่บัดนี่
เมื่อคืนฝันไปเห็นผู้เฒ่าล้อเฮี้ยนซุ่มตายไปตะกอน
ครับ
ตายไปตะกอนเมื่อพร้อม
เฮียนไหนเฮียนใกล้ๆวัดนี่
แม่บ่ล่ะคุณอยู่ซุ้มเสา เห็นหมดทุกคนตายไปแล้ว
คนที่ตายไปแล้ว
แม่น
ใกล้บุญเขาสากเลยเด้
ช่วงนี้ฝันเห็นแต่คนตายเยอะเลยเนี่ย
ว่ามันไปเที่ยวว่ามันขึ้นสันวางสัน
เที่ยวใส่ดอก
ยังผีหลอกเนี่ย
ก็จะไปพุ่นเดี๋ยว
ก็จะเห็นเมดคัก
ครับ เอาจังไหนต่อครับบัดนี้พ่อเรื่อง
กับฝันเห็นก็ถามเพิ่นนี่เพิ่นก็ เว้านำอยู่นี่
ครับ
แต่คิดว่า คนตายไปยังสิตีจังไดนี่ มีแต่ผู้เฒ่าดิ
90
90หมง9009อ่ะ
มีแต่ผู้เฒ่า
แม่น ยังย้ายซาตีตู้ จัน ตู้กองที่ฝันเห็นเล่าเทียนหนึ่งออกตรงๆเลย
ครับ
บัญชีเราตู้กอง ตู้กอง ตู้จันย้ายซาตีเห็นหมดนะ
ครับ
ตุ้มตายไปอ้อมทางอ้อมแอวเฮียนตุ้มผู้เฒ่าตายไปแล้ว
แต่คือพ่อถามเพิ่นแน่ว่าเลขวันที่1 ตุลาสิออกตัวไหน
ก็บ่ได้ถามกันนี้ก็เว้ากันธรรมดาไหม มึงว่าหยังวะท่านเขาก็
ครับ
มาบ้านมาเหรียญคืนเลย
โอ้คุยกันธรรมดา
เออคือกันธรรมดา
ทางไม่ฝันนั่นมันบ่คิดพอเลยเรื่องเลข
แม่น เอาถ้าเขาเขียนให้ยังลืม
ครับ
แต่เลขนี่คิดว่าถ้า05มาสิเป็นล่างเลย
ถ้า05มาจะเป็นล่าง
แม่น050
ครับ
เพราะว่าจมสารลงมานี่
อ๋อไปจมกระดูกเจ้าของลงมาให้เขา เบิ้ง
ไม่เขาเบิ่ง
ครับยกลงมาจากเทิงศาล
แม่น
เนาะ
ลงมาแต่ลุ่ม
โถกระดูก
แม่น
นะครับยกลงมาว่างให้ข้างล่าง
แม่นแต่มันเป็นเท่าเหมือน
เป็นขี้เถ้า
แม่น
นะครับ
มันไม่มีกระดูกเขาเลยบอกเขาว่า ไปได้ดีแล้ว
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดแต่ซุ่มเฉพาะซุ่มกระดูก
ครับ
ประมาณ
เอาที่แน่ๆฝันนี่ตี05เพราะเรื่องคิดว่า05ล่างนั่นแหละ
แม่น
แต่ว่าฝันที่สองที่ฝันเมื่อคืนเนี่ย มีแต่ผู้เฒ่านี่กะ
จักสิตีนะ
ยักษ์สิตียังตายไปแล้วก็เป็นศูนย์เป็นผี
ให้แม่ลงแห้งตีรถเท้าจน
หรือเป็นผีหลอกสิเป็น06บอก
จักเอ้
ได้ผมแห้งนี่06
06 อย่างเดียว
นั่น ก็แล้วแต่เล่า
นั่น
พี่หลอก
เนี่ยผีหลอก
06 คัก
ผีหลอก 06 อย่างเดียว
แต่เพื่อนไม่ได้หลอกเขานี่
ก็ไม่ได้หลอกกันแต่ความเห็นคนตายไปแล้วป้าลุงเฮียงนี่เป็น
ครับ
แม่นบ่
ผีหลอก
เป็นผีหลอกเนาะ
เป็นผีหลอกเลย
ครับ
โอ้ไปถึงท่านบ่
แม่น
เอาเขียนซะนะ <laughs> อยู่ใส่เขียนออกมาผมดิเขียน
จักสิตีจั่งใดอันนี้ตีบ่ถือคือกันนี่
เอา 05 06กันละไว้รวด
เออ
เดี๋ยว
เพราะว่า เออ แต่ขี่รถอันถ้าเล่นคือเก่าเลย
แน่
นั่นเห็นบ่
อ่ะ
มันก็อยู่ในนี่เหมือนกันนะครับ1ปน5069นี่
นั่นล่ะ
0506 09อยู่ในนี่เบิดเลย
อยู่ในหันหมด
มันก็มีอยู่บ่
ครับแล้วที่แน่ๆเนาะ ในฝันพอเรื่องก็ตายไปแล้ว
แม่น
บาดนี้ฝันที่สองฝันเมื่อคืนนี้
เออ
จะมีแต่คนตาย
มีแต่คนตาย
ที่แน่ๆศูนย์ดิ
มีแต่ผู้เฒ่า
เนาะศูนย์นี่คือตายแล้วเป็นศูนย์
แม่น
โอ้โมเมนศูนย์ที่มาอีหลีสบอละงวดนี่ เอาฝันอีก เอาไก่ <coughs> สิออกแล้วล่ะเลขคือสิบ่
ไปแล้วมันมีหมองเขียนอีกแล้ว
เต็มหน้ากระดาษแล้วแต่ว่า
ถ้าเบิ่งมือแรงกับมืออื่น
อันนี้มันหลายน้ำไอ้
ย่างอีกอยู่บ่นี่
เพิ่นสิมา
นั่นซื้อๆดอกมันหลายน้ำไอ้เลขสูตรซื้อ
เนี่ยสูตรกับฟันเจ็ดตัวเดียวรถเรียกนวล
บนบ่ครับเรื่อง
แม่นบนนี่
เนี่ยผมว่าจะเขียนว่า09 07พอวะโอ้ยเนาะ
เขียน07บ่นี่
เขียน07
แน่
แน่ใจเจ็ดเนี่ย
<laughs> เมื่อพาไปอีกแล้ว
โอ้ยบ่
เคยหาน้ำพอเลี้ยงเห็นเจ็ดเด้
เป็นพอเรื่องภาพไอ้บ่เป็นมือภาพไปพอเรื่องภาพไป
ได้นี่เด้อ
เอานี่ครับพอเรื่องโชว์บาทนี่
ถ้าเบิ่งกัน เอียงเงิน05 06 09
เอาฟ้ามันนั่นเนาะ แม่นครับกับเพราะเรื่องเกิดพ.ศ. 05เนาะ
แม่น
กับใส่05เอาครับนั่นละเอามานี่ซูมให้เบิ่งเด้อครับ ตัว908เนี่ยคนมีโชคเป็นคนตีไว้นะครับเด้อเพราะเรื่องบ่ได้ตีเด้อเพราะเรื่องบ่ได้ให้คนมีโชคตีญาเป็น8เป็น9ก็เลยตีเป็น908กับก็เลยตีเป็น908นะครับเพราะเรื่องบ่ได้ให้ โอ้ยคือบ่มาซูมกล่องซอยกันแน่เนาะบาทนี้เนาะหนีเหมือนแล้วทีมงานก็ได้
บ่นี้ดอกอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเลยครับเด้อขออนุญาตซูม
ของเพิ่นซูมได้บ่
กล้องรถสู้ตัวก่อน มีอยู่ประมาณ10กล่องครับตั้งเรียงกันอยู่นี่ ป่านไทย รายการข่าวเอาหน่อย
ซูมได้บ่กล้องเพิ่น
ได้อยู่นี่เด้ เอาบาดนี้เดี๋ยวจะอธิบายไปเทีละ นิดสรุปตัวเลขของพ่อเรืองภูมิกกโพนะครับเนาะวันที่28กันยายน2566ครับผม
อืม
เลขสูตรพ่อเรื่องให้ไว้แล้ว ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมานะครับเด่น5 6 7นะครับจับมีหา1หา3 6 3 6 7 7 2 7 6 7 4แต่พอเรื่องบอกว่าบนนี่ฟัน 7บนฟัน7เดี๋ยวผมสิวงเลข7เนี่ย
แม่น
ถ้าจับคู่นี่วงตัวไหนครับ
แกเกี่ยวกับเจ็ดตัว
นี่เนาะ
เกี่ยวกับเจ็ด
74วงว่า เท่านั้นละ
เอาตัวนี้ละ
เลขฝันวงตัวไหนพอเรื่องครับ
นะ
เลขฝันวงตัวไหน
ฟันเอา05เนี่ย
เลยละโอ้ยถือใจได้บาทนี่ โอ้ยวงตัวถือใจแค่นอ อันยับขึ้นอีกจังไรครับผม โอเค เอาบาทนี้เขาเรื่องฟัน7บนนะครับเด้อ นะครับนี่67กับ72เหรอครับตัวที่วงเนาะบาทนี้ในส่วนของเลขฝันที่พอเรื่องฝันก่อนหน้านี้เนาะครับที่ว่ายามาเนาะยากับมานั่งอยู่รถสเล้งแต่ว่ายามาสองคนยาแม่กับลูก
แมน
ครับคนไม่โชคก็เลยตีเป็น908เพราะว่าย่านี่แก่มากก็คือตีเป็น9คนลูกก็เลยตีเป็น8ให้ว่าล่องกันลงมาก็เลยตี908ไว้ซื้อๆนะครับเพราะเรื่องบ่ได้ให้ตัวนั้นแต่คนไม่โชคตีเองส่วนทะเบียนรถที่ยานั่งอยู่เทิงรถนะครับ1กน5069นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ว่าเรื่อง ที่ว่าไปบ้านเก่าหันบ่
แมน
ที่ว่าไปเห็นคนตาย
แมน
กะขี่ซาเล้งคันนี้ไปคือกัน5069แล้ววันนี้ในความฝันที่ว่า ตีเลขความฝัน ฝันที่ว่าพอเรื่องไปไต้หวันนี่ นะครับที่ว่าเขาลางปราสาทนี่
เนี่ย เขาล่างปราสาท
ตีพ่อสอเกิดเลยก็คือ05เม็ดเดียวเลยฝันนั่นนะครับบานีฝันสุดท้ายนี่เมื่อคืนนี้ นะครับ ไปเห็นผี ซึ่งกะขี่ ซาเล้ง1กน5069นั่นละไป นะครับผีหลอกป้าดงเฮงตีเป็น06พอเรื่องว่ามีแต่คนแก่พอเรื่องตี ซาเล้ง1กน5069นั่นละไป นะครับผีหลอกป้าดงเฮงตีเป็น06พอเรื่องว่ามีแต่คนแก่พอเรื่องตีเป็น09 6กับ9กะ มันกับปินหัวได้นะครับเนาะกลับหัวกลับไปกลับมาหัวมันตีลังกาได้แล้วบัดนี้เบิ้งตัวเลขชุดฝันล่าสุดครับ050609อยู่ในทะเบียนรถทั้งหมดเลย นะครับอยู่ในทะเบียนรถทั้งหมด งวดนี้รถงวดนี้รถงวดนี้ เลขที่ออกที่ในทะเบียนรถพอเรื่องนี่แหละผมว่า แน่นอนเลย
แมน แมน
ออกแน่ๆให้ว่ามั่นใจโดยส่วนตัวนะครับคนมีโชคมั่นใจโดยส่วนตัวว่ามันสิอยู่ในนี่แต่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างบ่ฮู้ แต่พ่อเรืองบอกว่า05ถ้ามามาล่าง นะครับ05ถ้ามามาล่าง ซึ่งเห็นต่างกับคนมีโชคครับคนมีโชคคิดว่า05จะมาบน <laughs>
เดี๋ยวสั่นมันมา
บน
แม่นครับ
บ่มีศูนย์ บนบ่มีศูนย์
บ่มีอย่างไรผมลอตเตอรี่เต็มกระเป๋าอยู่นี่0550
เอาลอตเตอรี่มันกัดข้างล่างเนี่ยน่ะ
แม่นลอตเตอรี่
เอาหลุดรางวัลที่หนึ่งเนาะ
บนก็ได้รางวัล โอ้เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งโอ้
เอาบ่เป็นหยังครับจะมาบนหรือจะมาล่างได้ทั้งนั้น นะครับนี่ก็เป็นบทสรุป โค้ง ยังบันโค้งสุดท้ายดอกเพราะว่ามันยังเลยอยู่ตั้ง3 มือ
3 มื้อ
นะครับเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรก็จะมาเล่าสู่ฟังอีก
แต่เบิ่งมืออื่นมือเฮือ
ครับผม
แต่เก้าปูมันสิมาย่ำใกล้มือ
เอาโอเคครับผมชัดเจนแล้ว แบบนี้ก็ได้ เอาโอเคครับเรื่องเอาลงซะ โอ้แป๊บเดียวนึงก็ตั้ง16 นาทีเนาะ <laughs> งามแล้วครับบาทนี้งามแล้วเลข05 05 06นะครับแต่พอเรื่องฟัน7บนได้ครับจังไดก็ได้ ใครมักนำพอเรื่องกะ ลองพิจารณา
จัดไปตัว
นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันให้ว่าเป็นแค่แนวทางซื่อๆดอก นะครับเข้ากับบ่ได้มั่นใจว่ามันจะออก 100% นะบ่แมนได้ครับ ผิดถูกจังไดก็อย่าว่ากันครับผมชอบกระจัดคัดกระพาน
เรียกรักนี่ คิดว่าบ่พลาด5 6 7นี่
บ่พลาดหรอกครับเลขหลักนี่มาแน่นอน
แมน
นะครับมาแน่นอนเลขหลัก5 6 7 นะครับ
หากดข้อกันมาอยู่
กอดข้อกันมันเคยมาน้ำกันนี่ เรียกนี่
<laughs> กอดกะกอดทั้งตัว
แต่มันสิบ่มา5 6 7มันอาจสิกลับเป็นแบบที่ว่า
สามขาหลอกบอก
เอา6 6 5 7จังซี่ได้นะ แต่มันสิบ่สเตป
อันนี้บ่ได้เอาเขาในหน้าแม่นบ่นี่
มันสิบ่เลี่ยง
นะ
น้ำท่วมหมดแล้ว
น้ำท่วมแล้ว
ไปสิไปเอาก็บ่มีแน่เสียหายดอก
อ่ะโอเคครับพ่อเรื่องกระสันกาเดี๋ยว ยังไงกะรบกวนพ่อเรื่องซ้ำนี่แหละกระสันเนาะยังไงขอขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ